I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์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 
วันนี้พานีน่ามาเดินเที่ยวเล่นหนองประจักษ์
บ่ค่อยมีหมู่เลย
มาหามามากับคนป่วยแต่ไม่หาไปหาคนป่วย เลยเดินชม
มากับพี่เบนแต่พี่เบนไปแล้ว
หนองประจักษ์ มาส่งพี่เบ้นด้วย
ค่ะ
ไปเดิน นีน่าเป็นยังไงคะเดินคนเดียวสนุกไหม
อืม
ฮะ
อืม
เฮ้อ <laughs> จะเดินไปสะพาน มาเที่ยวหนองประจักษ์ อุดร สนุกไหมนีน่า สนุกคนเดียวไม่มีเพื่อน พี่เบ้นก็ไปกับพ่อแล้ว โอ้ยสะพานอยู่ตรงไหนล่ะนีน่า ทำไมไกลแท้ ไกลมากๆเลย นีน่าก็เหงา ไม่มีเพื่อน เฮ้ย นีน่าจะเดินไปถ่ายรูป
หมูต้นไม้
บรรยากาศดีมากไม่ร้อน
เย็นเนาะ
ลมโชย
มันดวงจักสิฮอดบ่ฮอด ถึงเฮาพอใจก่อน มันข้างหลังเฮา
อะไร
ไกลมากเลย
บรรยากาศดีมากเลยนีน่าเลยอยากเดิน นีน่าว่าไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้ว ว่าสั้น บรรยากาศดีมากเลยไม่แดดไม่ร้อน นีน่าเลยอยากเดิน โอ้เหนื่อย